หันหน้าทางนู้นนะหันหน้านี่
นั่งเลยเหรอ
พอดีแม่เขานั่งไงเขาก็เลยต้องนั่ง
นั่งก่อนจะถ่ายรูป
หันทางนู้นกล้องมานี้กล้องนะอ่าสวยเลย ไหนตัวแทนผู้ชายหน่อยดิ สุภาพบุรุษไปไหนอ่ะ มีแต่สุภาพสตรีงั้นเลย
จับจับจับแม่ขึ้นจับแม่ขึ้น
เอาลอยเลยเหรอ
เอาลอย
อ่า ครับถ่ายแล้วเนาะถ่ายแล้วเนาะ โอเคอ่ะ หมูเจ็ดมาทีนี้มา
เอานี่วางก่อน
ครับเอาวางก่อนเดี๋ยวค่อยรับนะแม่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ผู้นำเขาแจกอีกทีนึง
ครับ
เชิญหมู่เจ็ดครับเชิญหมู่
เจ็ดครับมา
หมู่เจ็ด
ครับห้าคนก็ได้ครับอ่ามายืนมา
เจ็ดหมู่เจ็ดหมู่เจ็ดมา
ถือถือ เดี๋ยวเดี๋ยวทำตามผู้นำเขาบอกนะครับ
ตอนนี้ถ่ายภาพเก็บไว้ก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยว ในส่วนแจกผู้นำแต่ละหมู่บ้านจะเอาไปแจกเองกันนะคะทุกคนเพราะเราไม่รู้สมาชิกหรือลูกบ้านของลูกบ้านแต่ละหมู่บ้านนั้นๆนะคะทุกคน
ขอบคุณมากค่ะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็ดีใจนะคะที่ได้มา คณะของ
ส่ง
ป้าก็
เราเป็นการส่งมอบให้ผู้นำแต่ละหมู่บ้านเพื่อจะได้นำไปแจกให้กับ
มาแจกไกลมากเลยนะคะไม่คิดไม่ฝันว่าจะมา เดี๋ยวเราก็
เป็นแถวไปหลังป้า
ลุงไปแจกขนมเด็ก
เด็กๆเด็กๆมาต่อแถวฝั่งนี้นะคะเด็กๆ
อ๋อเด็กอยู่โรงเรียน
เด็กไหน จะมีคนเข้ามาเล็กๆเด็กๆเลยมาเด็กๆเด็กๆเข้าแถวตรงนี้นะ
เข้าแถวนะเข้าแถวอ่ะเข้าแถวป้าหมูเจ็ดมา
อันนี้แจกเด็ก
เอามา
ให้คนแถวเป็นฝั่งเดียวกันนะ
เออหมวกหมวกเป็น หมวกไป เดี๋ยวบอกผู้ช่วยคน
เขาแถวเนาะเอาไปได้ เขาแถวหมู่น้อยเจเนาะ ที่เท่าเลยเกตเกนี่เนาะ เอาไปได้เจเนาะบางว่าเจ ที่เท่าดอตัว
อันนี้เอาเอา ใส่ก่อนนะครับ หลังเนาะ ผู้ใหญ่ เอาขนมด้วยนี่ขนมขนมขนม
เอาเด็กๆมาทางนี้เด็กๆมาทางนี้
โฟต้าเลยโฟต้าโฟต้า เลย เอาไว้ด้านนี้ ถ้าดูไม่วิ่งดูเวตาเลยลอทีเนาะ แล้วเนว่าดูเนี่ยฮะก่อนเนาะ
ได้แล้วออกไปก่อนครับ ใครยังไม่ได้เข้ามาครับ
ตาเลยแล้วเนว่าดูเนี่ยฮะเนาะ
ใครยังไม่ได้เข้ามานะครับใครยังไม่ได้เข้ามา
ดินเดินมาเลยเด็กๆอ่ะเด็กๆมาขนมลูก
เด็กมาขนมลูกมานี่มานี่เด็กๆ
มารับขนมเลยค่ะ
เอาไปยังครับ
เด็กมีทุกคนแล้วเนาะ
มีน้องน้อยเยอะเลยอ่ะ ได้ได้หมดหรือยังคะ
ได้ได้เดินออกมา
ได้ได้ครบหมดไหม
นี่ป้าแตน
ลุงพลป้าแตน
ยังไม่รู้จักเขาไม่เห็นจำไม่ได้ถอดหมวกหน่อย
ผู้ใหญ่ตกใจลุงพลป้าแตนเหรอ
ม่วงม่วงมาค่ะตา
ใช่นั่งคุยกันอยู่เมื่อกี้นี่ ใช่ใช่ใช่
ได้ค่ะได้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 
ผู้ใหญ่จำไม่ได้แล้วผู้ใหญ่จำไม่ได้
จำไม่ได้เลยคนเลย
ของขวัญปีใหม่เล็กน้อยนะคะ เก็บเยอะมากเลยเนี่ยตรงนี้ขนมเต็มรถเลย ใครยังไม่ได้คะ ใครยังไม่ได้คะ เยอะเลย อ่าไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร ครับผม
ตัวจริงจำไม่ได้เลยพอดีตัวจริงมันจะหน้าตาดีกว่าในทีวีหน่อย
ยังไม่ได้ใครยังไม่ได้
ไม่ได้ยังแจกใจเนี่ยค่ะ
เอาผู้ใหญ่มาก่อน
ไม่ค่ะทุกคนต้องพูดอีสานค่ะว่าเราจะจอยไว้พอดีไปไปไล่ไปสวนพอดีเลยเนาะ
มาใกล้ๆดิมาใกล้ๆ
หมวกอ่ะหมวกหมวกหมวกไปครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใกล้ๆอ่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน
ยาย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 ได้ยังยายยายเอ้ย
ไม่น้อยนะคะ
ตาคนนี้ได้ยัง
ตาตายืนไหมอ่าถ้าอย่างนั้นมันจะมันจะบังตั้งไว้เลยป้าป้าข้างหลังเด็กข้างหลัง
ไว้คนที่ไม่มาเนาะ
ไม่ไปไหนลูก
เจ็บเข้ามาได้ยังคะ
เมื่อสักครู่นะครับ ผู้ใหญ่เขาบอกว่าไม่รู้จักป้าแตนรู้จักแต่ว่าเห็นหน้าแล้วจำไม่ได้นะครับ เห็นแต่ในทีวีนะครับจำใครจำลุงพลป้าแตนได้ไหมครับ นี่คือป้าแตนจำได้ไหม
โอ้
จำได้อ๋อ
โทรทัศน์
ลุงพลนี่ก็จำได้ใช่ไหม
ใครยังไม่ได้คะ
จำไม่ได้นะครับ
ป้าแตนมาให้ของขวัญครับ
อ่านะครับ เป็นสวัสดีปีใหม่นะครับ ทุกท่านแล้วก็นะครับฝากช่อง YouTube พวกเราทุกช่องด้วยนะครับ เราเข้าไปดูนะวันนี้เออเราออกมาไป YouTube ลุงพลป้าแตนใครมั่งล่ะอยู่เนี้ยดูหน้าเอานะครับ ใครที่เคยดู YouTube เนี่ยจะรู้นะครับ
มีคู่น้อยมีเด็กเยอะมากเลยนะเนี่ยขนมหรือยัง
ครับ เดี๋ยวส่วนผ้าห่มนะครับ ผู้นำชุมชนจะเป็นผู้แจกให้นะครับ เราจะไว้ตรงนี้ก่อน เพราะว่าเราแจกไม่ได้ เพราะว่าของมันเยอะกว่าคนนะครับ ของเราจะเยอะกว่าคน
มีเด็กกี่คนเด็กเล็กๆ
เด็กเด็ก
ก็เยอะอยู่
เอาเด็กใช่ไหม
เยอะอยู่นะป้า
จะแจก เอาเด็กๆไอ้เด็กๆเอาใครอุ้มเด็กมาออกมาทางนี้ครับ ออกมาทางนี้ เดี๋ยวป้าแตนจะมอบของขวัญพิเศษให้
สวัสดีค่ะ
ของขวัญ